ครับก็สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านที่ชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะครับวันนี้ ผมในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าเก้าจำกัดนะครับผมรวิโรจน์สันติวัฒนาพรนะครับประธานกรรมการของบริษัทนะซึ่งวันนี้เราเองก็ได้ลงพื้นที่ที่ท่านเห็น background ทั่วไปนะครับเป็นสวนโกโก้นะฮะพี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ยก็เริ่มมีความตั้งใจนะครับในการปลูกไม้ยืนต้นแซมนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านได้เห็นในเรื่องของการปลูกหมากแซมสวนโกโก้นะฮะจะเป็นแถวเป็นแนวได้ทั้งความสวยงามได้ทั้งกันเรื่องลมพายุนะครับได้ทั้งเรื่องธุรกิจการเงินเขาเรียกว่าเป็น two in one ก็คือสองอย่าง นะครับ และตอนนี้ผมเองก็อยู่กับเจ้าของสวนนะครับพี่สมพงศ์นะครับที่ท่านเห็นที่ยืนกับผมตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ท่านนะครับคุยกับแกดูสักนิดนึงเดี๋ยวผมสัมภาษณ์แกนิดนึงพี่บอกชื่อนิดนึงครับ บอกชื่อนามสกุลพี่
ครับผมสมพงษ์ปินตาครับ อยู่บ้านแม่คำศพเปิน ตำบลแม่คำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับ
ตอนนี้เราปลูกโกโก้กี่ไร่กี่ต้น
ตอนนี้ที่สวนนี้ที่สวนติดน้ำนี่ปลูกไปอยู่ประมาณร้อยยี่สิบกว่าต้นครับ
แล้วก็เราปลูกหมากแซม
แล้วก็ตอนนี้คิดว่าจะเอาอะไรมาบังแสงมันก็เลยตัดสินใจว่าเออมามองเห็น หมาก คือว่าดู YouTube อยู่อะไรก็มองเห็นหมากแล้วก็เลยติดต่อกับทางผู้จัดการเขาเลยหาพันธุ์มา เขาก็แนะนำเอาพันธุ์มาให้ลง เพื่อเอาลงมาเอามาลงเมื่อวานครับวันนี้ผมก็ปลูกแล้ว
ครับ
เพราะว่าผมจะปลูกตามแนวตามร่องตามที่มันว่างๆนะเนี่ย เดี๋ยวนี้ผมก็วัดแล้วประมาณสองเมตร แถวสองเมตร เดี๋ยวเขาก็บอกว่ามันเอาใส่ตรงกลางยังได้อีกเดี๋ยวผมก็คงจะเอาใส่อีก ก็ดีนะครับมันจะได้บัง บังแสงบังอะไรให้เราเพราะว่าพืชตัวนี้ เวลามันโตมามันก็ไปอยู่ข้างบนนะผมก็คิดว่างั้นแหละมันไม่เกี่ยวกับอะไรกับโกโก้ข้างล่างนะผมก็คิดตัดสินใจปลูกได้เลยตัดสินใจปลูกครับ
โอเค
ครับ
โอเคครับเราก็ได้ยินการสัมภาษณ์พูดคุยของเจ้าของสวนนะฮะเป็นพี่สมพงศ์นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่ทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดที่เราเองก็มีความมุ่งมั่นนะในการส่งเสริมอาชีพนะครับแล้วก็ให้ทาง พี่น้องเกษตรกรนะครับที่เขาปลูกหมากแซมสวนโกโก้นะครับก็ท่านไหนนะฮะที่รับชม คลิปนี้นะครับหรือท่านที่ชมย้อนหลังนะฮะก็สนใจนะครับอยากปลูกอยากพูดคุย ปลูกแล้วมันได้รายได้แบบไหนปลูกยังไงนะครับท่านก็โทรเข้ามาพูดคุยกันกับผมได้นะครับศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองนะครับ ภาพรวมทั้งหมดที่เราเห็นตอนนี้นะก็เป็นสวนโกโก้นะครับของเกษตรกรเขานะครับและวันนี้ ก็เป็นไฮไลท์สดๆนะครับที่เขาเริ่มปลูกเราเองก็ลงพื้นที่มาทั้งเยี่ยมแปลง ทั้งบอกวิธีการนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆหลากหลายที่เราเห็นในสวนตรงนี้นะครับก็เชิญชวนนะครับเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับที่กำลังมองหาอาชีพ กำลังสนใจคิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนพืชล้มลุกนะครับให้มาเป็นพืชยืนต้นนะฮะนี่ก็คือเรื่องของโกโก้และหมากสูงตูดแหลมพันโกอินเตอร์หน้าขาวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านที่รับชม ไลฟ์สดหรือรับชมย้อนหลังนะครับฝากกดติดตามและกดแชร์กันเยอะๆนะครับนี่คือความมุ่งมั่นที่เราทำมาตลอดนะครับ ตอนนี้ทางบริษัทเองก็เข้าสู่ จะย่างเข้าสู่แปดปีนะครับตอนนี้เราเข้าเจ็ดปีกว่านะครับก็ฝากนะฮะฝากกดแชร์และฝากกดติดตามกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าวันหน้านะครับถ้าเราลงพื้นที่ตรงไหนจุดไหนเราก็จะไปทำการไลฟ์สดพูดคุยกัน นะครับ อ่านะครับแล้วก็เราเองก็จะพาท่านเดินดูนะครับเดินดูในสวนนะฮะ ในสวนโกโก้พร้อมกับ การพูดคุยนะครับเราจะได้มีความรู้เทคนิคต่างๆ อย่างณตอนนี้นะฮะที่ผมเห็นในสวนโกโก้ของพี่สมพงษ์เจ้าของสวนเนี่ย นะเราก็ทำการแนะนำนะครับให้เขาตัดกิ่งแขนงออก นะที่ท่านเห็นตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ ตัดนะเขาเรียกเป็นกิ่งแขนงเราไม่ต้องไว้นะครับในโกโก้ของเราเนี่ยกิ่งแขนงซึ่งเป็นผลเสีย นะมันจะแย่งท่อน้ำเลี้ยงออกไปทั้งหมดเลยนะครับให้เราเหลือกิ่งลำต้นเป็นกิ่งคางคกนะฮะที่เราเห็นเนี่ยสวยมากนี่คือรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของต้นโกโก้นะครับ ฝากพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกโกโก้อยู่แล้วนะครับท่านรับชมคลิปนี้เนี่ยท่านก็ลองเข้าไปดูในสวนของท่านนะครับ มีกิ่งแขนงทุกต้นไล่ตัดออกมันทั้งหมดนะครับเราไม่ต้องไว้ไม่ต้องเสียดายนะฮะบางคนยังมีความเสียดายว่ามันมีดอกเดี๋ยวก็มีลูกเป็นความที่เข้าใจผิดนะครับอ่าเราไม่ต้องเอาไว้เลยนะฮะเรื่องของกิ่งแขนงตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยว มันก็จะ ไปแย่งนะฮะไปแย่งในเรื่องของผลผลิต นะผลผลิตเราก็จะไม่โตนะครับอ่าตอนนี้เราก็ถ่ายทอดสดนะครับให้ท่านได้ชมในเรื่องการปลูกหมาก นะแซมกับสวนโกโก้นะฮะ เป็นการปลูกที่สุดยอดนะครับเพราะว่าระยะห่างก็สองคูณสองเมตร นะปลูกไปนะครับเป็นแถวเป็นแนว ได้ทั้งความสวยงามด้วยแล้วก็เรื่องธุรกิจของเราเองด้วย พร้อมกับเป็นพืชร่มเงาให้กับโกโก้นะฮะเป็นพืชร่มเงาที่ดีนะครับเราก็มีรายได้สองทาง เพราะหมากเนี่ยจะอยู่กับเรานะฮะอายุต้นถึงสามสิบปี แต่โกโก้อายุต้นอยู่ถึงหกสิบปีนะครับฉะนั้นเขาต้องมีพืชพี่เลี้ยง ต้องมีพืชพี่เลี้ยงอยู่ร่วมกับโกโก้นะครับ ท่านไหนที่ปลูกโกโก้เชิงเดี่ยวนะฮะอยากให้ท่าน มีพืชแซมนะครับ ถ้ายังคิดว่าไม่รู้จะหาพืชไหนแซมก็ โกโก้นี่เลยครับเป็นไม้ยืนต้นที่น่าสนใจนะครับปลูกแซมเลยครับ เดี๋ยวเขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเป็นร่มเงาให้กับสวนโกโก้นะฮะแล้วก็เป็นรายได้เอาไว้ให้มรดกกับลูกกับหลาน แล้วก็เป็นรายได้ของตัวเราเอง เป็นบำนาญนะฮะยามเราแก่ชราไปมากๆก็จะมีรายได้จากจุดนี้นะครับ อ่ะนี่เราดูนะฮะการขุดปลูกของหมาก นะครับ อ่าเป็นขั้นตอนวิธีการปลูกง่ายครับง่าย หมากนี้ปลูกง่ายมากๆดูแลก็ง่ายนะครับ
รากเยอะเลยเนี่ย
อ่าเขาใช้เป็นระบบรากฝอยรากลอยด้านบนที่เราเห็นนะนะฮะ อ่าปลูกแค่นี้เองนะเราก็เอาดินกบกบปลูก ในช่วงแรกเราไม่ต้องไปเติมเต็มเรื่องของปุ๋ยเคมีอะไรนะฮะเราใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอก นะครับในช่วงแรกๆเขา นะทางบริษัทเองเราก็มาแวะเยี่ยมเยียนพี่น้องเกษตรกรไปเรื่อยๆ
หมดไวมาก
ของอ่าพี่สมพงษ์เจ้าของสวนแกก็ อ่าปลูกกับทางบริษัทมา สองพันห้า สองพันห้าร้อย ไร่นะครับ
ร้อยไร่
โทษฮะ สองพันห้าร้อย ต้น
ประมาณนั้น
<coughs> ขอแห้งนิดหน่อยโทษทีครับ นะอันนี้ที่เราเห็นนะครับก็เป็น ภาพถ่ายจริงเสียงจริงนะครับ ที่เราลงพื้นที่แล้วมาเยี่ยมเยียนพร้อมกับดูวิธีการปลูกง่ายครับง่าย แล้วก็พี่น้องที่เป็นข้าราชการนะครับที่ท่านกำลังจะเกษียณอายุนะฮะก็ขอเชิญชวนนะครับนี่เป็นไม้ยืนต้นที่น่าสนใจ นะครับ เป็นหมากอุตสาหกรรมส่งออกนะฮะหมากอุตสาหกรรมส่งออก เขาไปทำการแปรรูปนะครับ ทำเป็นเรื่องขบวนการสีด้วยนะฮะสีทาบ้านสีย้อมผ้าสีรถยนต์นะครับอ่านั่นคือปลายทางเขา นะครับอ่า นะ ก็
ไม่ต้องพูดแล้ว หมดเฉยๆก็คุยเข้าไป
มันตายเอา
อย่าปิดเสียงแล้วกันคุยไปเรื่อยๆคุยธรรมดาไม่ต้องพูดแล้ว
เดี๋ยวเอาฟางมาคุม
ใช่ใช่
เช้านี้ได้กี่ต้นแล้วพี่
ฮะ
ปลูกเช้าได้กี่ต้นแล้วนี่
อ๋อมาเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบต้น
โอ้ ร้อยเจ็ดสิบต้น
ถ้ามันไม่พอก็ไปเอามาอีกก็ปลูกไปเรื่อยๆก่อน
อืม ปลูกไปเรื่อยๆน่าจะเป็นร้อยๆแล้วแป๊บๆเดียว
มันมีหมด
โอ้มีหมด
ปลูกง่ายปลูกง่าย อืม
จังหมดอันหมดแดงมันชอบมากินหาก่อนไป
เดี๋ยวทำมันนี่เอามาใส่ที่หลังเลยหมดเทวดานปุ๋ย ปุ๋ยมากเลยทำมาโรยข้างบน
อ่า อ่า ช่วงที่ระหว่างปลูกรองก้นหลุมเราก็ใช้ฟูริดานรองก้นหลุมก็จะดีเพราะว่ามันกันเรื่องของมดปลวก นะพื้นที่ไหนที่มีมดปลวกเยอะ
เราไม่เราไม่ลองแล้วเดี๋ยวเรามาหยอดหยอดหยอด
อ่าเราก็แนะนำให้ใช้ฟูริดานร่วมนะครับ
ฝนตกมันก็ซึม
มันจะได้ช่วย
คุมถึงลุมถึงบนได้หมดอะเนาะ
มันเป็นห้องน้ำไหม
ฮะ
เป็นห้องน้ำไหม
โอ้ยฝนมันมันหมูนี่มันตกกันได้ก็แห้งอ่ะ
เรื่องของ
โอ้ดีดี
เดี๋ยวมันตัดเนี่ยงามตั้งใดก็ที่ได้อ่ะ
ตัดไปเลยได้
อ่านั่นไหม ขณะเกษตรกรเจ้าของสวนเองยังบอกเสียดายเลยการตัดแต่งกิ่งโกโก้ไม่ต้องเสียดายนะครับ เป็นทฤษฎีวิชาการที่ถูกต้องในการตัดแต่งกิ่งและกิ่งแขนง นะฮะไม่ต้องเสียดายนะครับเพราะเราต้องการให้โกโก้ ผลดกลูกใหญ่มีน้ำหนัก
ไม่ไม่อะมันมันนะมันใจมันมันนะ
ต้องตัดแต่งกิ่ง นะครับ
ฮะ ฮะ แล้วก็มาเติมมันเติมมันแต่งเลย
เราไม่ไหวคนหนี
ฮะ
ถ้าไม่ไหวคนนี้
โอ้ยพอละ
ผมมันหนุ่มสวนหรอก
นี่ก็จะเอาอย่างแบบนี้แสงบานกันเลย
เออเอาละจ้ะ ก็เป็นแบงค์บาท
ได้เลย
อ่าตกลงจะมาเอามือที่แม่จันเนาะ จัดไป
อยู่ลำพูนไม่ได้ก็มาไม่ใจนะ
พื้นที่นี้เป็นสวนที่ติดกับแม่น้ำนะคะ เป็นการปลูกหมากโกอินเตอร์นะคะแซมในสวนโกโก้ นี่คือบรรยากาศในอำเภอแม่จันนะคะจังหวัดเชียงราย ที่บริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าเก้าจำกัดของเรานะคะเข้ามาส่งเสริมปลูก ทั้งโกโก้นะคะแล้วก็หมากสูงตูดแหลมพันธุ์โกอินเตอร์นะคะ สำหรับเกษตรกรท่านไหนนะคะที่มีความสนใจปลูกไม้ยืนต้นที่ให้ผลผลิตตลอดปี ทั้งโกโก้ทั้งหมากนะคะติดต่อเข้ามาได้นะคะศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองค่ะวันนี้ก็ขอจบไลฟ์เท่านี้นะคะทุกคน ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะกดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ